วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาเฉลยข้อสอบภาคกพิเศษเนาะซึ่งหลายๆ คนน่าจะรู้ว่าภาคกพิเศษสอบล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 นะครับ พูดสั้นๆ ใครเข้าสอบก็มาดูเฉลยแล้วกันเนาะเป็นแนวทางเป็นการตรวจคำตอบ เป็นการเรียนรู้วิธีคิด ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าสอบกพิเศษ ก็เข้ามาเรียนได้ เป็นการเตรียมตัวสำหรับการสอบ e-exam ในรอบถัดไป เป็นการเตรียมตัวสำหรับการสอบกพิเศษในรอบถัดไป หรือเป็นการเตรียมตัวสำหรับการสอบก paper ในรอบถัดไป มันใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้น ดังนั้นนักเรียนควรจะเรียนเฉลยจากข้อสอบจริง เวลาครูเฉลยข้อสอบจริงอยากให้ทุกคนมาดู นักเรียนจะรู้วิธีการที่ถูกต้อง นักเรียนจะรู้ทฤษฎีการใช้ หลักการทางคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ เพื่อแก้ปัญหา นักเรียนจะรู้ว่าการออกข้อสอบของกพนั้นไม่ได้ลึกเกินไป แค่นักเรียนไม่รู้วิธีการ ถ้านักเรียนรู้วิธีการนักเรียนจะรู้ทันทีว่ามันง่าย เดี๋ยวนักเรียนดูครูเฉลยครับ นักเรียนจะรู้ว่าโอ้โหคิดแค่นี้เอง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันติดตามไว้ เอกสารประกอบการสอนครูแจกไว้ที่ใต้คลิปนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้มีเอกสารประกอบการสอนอยู่ครับ ใครอยากได้ไฟล์ก็ไปมองใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ที่เรียนขอบคุณครูครับ ครูแปะไฟล์ไว้ให้แล้วนะครับ ก่อนจะไปเริ่มเรียนพูดสั้นๆ ครับ นักเรียนใครยังไม่เคยเรียนกับครู แนะนำง่ายๆ ตามนี้ นักเรียน search ในช่อง YouTube ถ้าหาไม่เจอเนาะ search อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์พิมพ์ตามนี้เนาะ จากนั้นให้นักเรียนกด Subscribe กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาครูอัพคลิปใหม่นักเรียนจะได้รู้แล้วก็ได้รับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญ ทั้งคลิป เฉลยข้อสอบและก็คลิปติวและก็คลิปรีวิวการสอบโอเคนะครับกดติดตามไว้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ จากนั้นแนะนำให้เรียนกด playlist ครับกดตัวนี้ ภาษาไทยก็ playlist เหมือนกันครับกดตัวนี้นะเรียนลองกด นักเรียนจะพบว่าครูทำรวมไฟล์เฉลยสพฐ เฉลยภาคกรอบ e-exam ที่ผ่านมานักเรียนสามารถมาเรียนได้ครับ นักเรียนสามารถมาเรียนย้อนหลังได้การเรียนย้อนหลังก็ ครูไม่เคยลบคลิปเนาะนักเรียนก็จะได้ประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในวันข้างหน้า เคลียร์สั้นๆตามนี้นะ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะแนะนำให้กด subscribe แล้วก็กด playlist นักเรียนกดลองกดดูครับ playlist นักเรียนจะพบครูวาง คลิปวิดีโอต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบจัดไว้แล้วให้นักเรียนเรียนย้อนหลังได้อย่างสะดวกนะครับ มาดูเฉลยข้อสอบกันเลยครับ นักเรียนดูข้อนี้นะ เนี่ย <laughs> หลายๆคนคิดว่ายากใช่ไหมนักเรียนไปตั้งสมการครูถามว่าตั้งทำไมนักเรียนต้องย้อนถามว่าเวลานักเรียนจะ จับตั๊กแตนอะไม่จำเป็นต้องขี่ช้างหรอกครับเราใช้หลักการพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ข้อไหนจำเป็นต้องตั้งสมการก็ตั้งข้อไหนไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องตั้งครับ ข้อนี้ถ้าใครเคยเรียนกับครูครูเคยสอนหลายๆคนก็รู้เนาะข้อนี้เคยออกข้อสอบใน e-exam ในวันที่ 31 มีนาคม 67 แล้วนะครับเคยออกมาก่อนแล้ว เคยออกในรอบ e-exam แล้วก็ออกในรอบกพิเศษด้วยเห็นปะก็มันเรื่องเดียวกันนักเรียนแค่เขาเปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยใครเคยเรียนเทคนิคนี้จากครูในวันที่ 31 ถูกไหมครับก็มาเรียนตรงนี้ได้ครูคลิปครูอยู่ตรงไหนครับครูจิ้มคลิปครูอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยครับ e-exam เนี่ย ในวันที่ 31 จะเจอข้อสอบประมาณนี้แค่เปลี่ยนโจทย์โอเคนะมาดูวิธีคิดเนี่ย เขาบอกว่าถังใบหนึ่งมีน้ำ2/5ของถังอย่างนี้เปล่า มี5ส่วน วาดรูปคำ ควรเล่นๆเลย5ส่วน เดี๋ยววาดให้พอดี 1 2 3อ่ะประมาณนี้เนาะไม่เท่ากันเป๊ะขออนุญาตใหม่1 2 3อ่ะ4 5ประมาณนี้เนาะ จริงๆต้องเท่ากันแค่ครูแบ่งไม่สวยเฉยเอาประมาณนี้5ส่วน1 2 3 4 5ประมาณนี้เนาะอ่ะ5ส่วน โจทย์บอกว่า มีน้ำใช่ไหมมีน้ำ2/5ของถังระบายสีเล่นๆมีน้ำ2/5ก็คือมีน้ำอยู่เต็มละ2ส่วน <laughs> ง่ายไหมครูอธิบาย <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นนักเรียน ก็บอกแล้วไงกพออกพื้นฐานถ้าเรียนรู้หลักการทำได้แน่นอน ถังมีอยู่5ส่วนถังแบ่งออกเป็น5ส่วน มีอยู่2ส่วนมีน้ำแล้วถูกปะแล้วเขาใบ้คำใบ้ของเขาคือดูสีครูครับ ถ้าเติมน้ำเข้าไป30ลิตรจะเต็มถังพอดีดูสี นี่ครับถ้านักเรียนเติมน้ำไป30ลิตร จะเต็มถังพอดี แสดงว่าเขาบอกสีเขียวตัวเนี้ยเท่าไหร่ เขาบอกสีเขียวตัวเนี้ย ถ้าเติมไป30ลิตรจะเต็มถังพอดีนักเรียนมองออกใช่ไหมเนี่ยสีเขียว เติมน้ำไปแล้ว2ใน5ใช่ปะแต่ถ้าเติมอีก30จะเต็มถังพอดีแสดงว่า30คือ3ส่วนสุดท้ายใช่ปะครูที่ว่าอย่างนี้เข้าใจบ้างเนี่ยหลักการง่ายๆถังมี5ส่วน มีน้ำอยู่แล้ว2ส่วน ถ้าเติมไปอีก30ลิตรจะเต็มพอดี30ลิตรเป็น3ส่วนใช่ปะแสดงว่าดูคำๆนักเรียน30ลิตรคือช่วงของ3 4 5ใช่ปะ ถ้าครูจะบอกง่ายๆอย่างนี้เปล่าเนี่ย ก็มันต้องแบ่งเท่าๆกันไง จริงๆคำใบ้มันอยู่ในโจทย์อยู่ในช้อยถ้าใครแอบมองช้อยนิดนึงจะรู้คำตอบเลยครูไม่ได้แกล้งครับแต่จริงข้อนี้ครูคิดให้ดูคำๆครูไม่ต้องตั้งสมการหรอกนักเรียนถามครูว่าครูตั้งสมการได้ไหมได้สิแต่ครูไม่ตั้งอ่ะมันไม่จำเป็น ข้อนี้ครูอธิบายในช้าๆนะแต่จริงวิธีทำนักเรียนทำแป๊บเดียวแค่มองภาพ ครูพูดถูกไหมอ่ะโจทย์บอกว่าอะไร เติมน้ำเข้าไป30มันจะเต็มก็คือ3ส่วนสุดท้ายเนี่ยเติมน้ำไป30มันจะเต็มก็แสดงว่า ทุกส่วนมันต้องเท่ากันใช่ป่ะแสดงว่าแบ่งอย่างละ10ถูกป่ะ10 10 10ก็เป็น30ไงก็เต็มพอดีเคลียร์ไหมแล้วเนี่ยก็จะเริ่มรู้ว่าโจทย์เขาไม่ได้ถามแค่นี้เขาถามเต็มถัง เต็มถังก็แสดงว่ามันต้องแบ่งส่วนละเท่าๆกันใช่ป่ะ นี่ก็อีก10ไง2ส่วนนี้10ทั้งหมด จากนี่ถึงนี่ ก็ตอบ50ลิตรไง คิดลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับ 100% คูณ3เสร็จแล้วครับ ถังมีอยู่5ส่วน เติมน้ำไปแล้ว2ส่วน ถ้าเติมอีก30ลิตรก็จะเต็ม3ส่วนแสดงว่าส่วนที่เหลือคือ10 10 10และการแบ่งเศษส่วนตามหลักการของคณิตศาสตร์ต้องเท่ากันใช่ป่ะถ้ามันแบ่ง10 10 10ก็คือ10ทั้ง5 10 5 50ครับเต็มถังคือ50ลิตร <laughs> เสร็จแล้วนะ ใครตั้งสมการบ้างครับครูถามหน่อยตั้งทำไมอะ โอเคนะ หลายๆคนไปตั้งสมการ คิดผิดคิดถูกน่าเสียดายทั้งๆที่มันข้อนี้ ครูขอเขียนสั้นๆเนาะเป็นคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าพอถอพื้นฐานครับแค่นี้เองครับคิดยังง่ายๆแบบนี้ข้อสอบแบบนี้เคยมีมาแล้วนะครับใครไป ดูครูสอนได้ครับไปย้อนดูได้ถึงครูบอกไงตะลุยข้อสอบเก่าเห็นปะ e-exam เนี่ยครับออกมาแล้ว แล้วไปออกใน กพิเศษต่อ เคลียร์ไหมครับผ่านเนาะ อ่ะข้อนี้ครับ ข้อต่อมาข้อนี้ปะ ข้อนี้หลายๆคนคิดว่ายากจริงๆโจทย์ง่ายมากนะครับโจทย์บอกว่าเขามีเงินเดือนเท่านี้ ถูกปะ จากนั้นจ่าย แล้วก็ให้พ่อเนี่ยจ่ายหมดเลยใช่ปะแสดงว่า ลบ ลบลบคณิตศาสตร์คิดแค่นี้ ที่เหลือฝากธนาคาร ถามว่าฝากกี่บาทก็คือฝากจากที่เหลือใช่ไหม นักเรียนก็ตั้งหลักการคณิตศาสตร์ อย่างพื้นฐานพื้นฐานสุดๆด้วยครูขอเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ หลายๆคนเคยเรียนไปถามลูกหลานได้ครับไปดูหนังสือสมุดลูกหลานได้นักเรียนก็ตั้งประโยคสัญลักษณ์ มีเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ 17,500 จ่ายไป 20% จ่ายไป 25% หลายๆคนคิดแยก นักเรียนจะแยกทำไมล่ะแยกมันก็ช้าสิครับแยกก็ได้คำตอบเท่าเดิมเนี่ยแต่จริงมันรวมกันได้แสดงว่าเขาใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ45ใช่ปะ45คือ45ส่วน100 45% ของอะไรของเงินทั้งหมด45ส่วน100ใช่ไหมครับ45ส่วน100ของเงินทั้งหมดนักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 17,500 เห็นปะ 17,500 เขียนสั้นๆแบบนี้วงเล็บปิด เนี่ยใช้แล้วให้พ่อไปอีก 2,000 เขียนเลขให้สวยๆนิดนึง ให้พ่อ เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือเอาเงินไปฝากธนาคาร ขออนุญาตเขียนใหม่เนาะเรียนพื้นที่มันไม่สวยครูขออนุญาตขยับ 17,500 ลบ 45% ของทั้งหมด 45 ส่วน 100 ของทั้งหมดก็คือเงินที่มีอ่ะใช้ไปแล้ว 45% 17,500 วงเล็บปิด ถูกปะแล้วก็ลบเอาไปให้พ่อให้แม่อีก 2,000 เป็นคณิตศาสตร์อย่างง่ายนะเนี่ยลบหมดเลยเท่ากับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคือเงินที่เหลือไปฝากธนาคารแค่นี้ครับ 17,500 ลบ 45% ถูกปะ20 กับ 25 45% ของ 17,500 แล้วก็ลบ 2,000 ก็จ่ายแล้วก็ให้ก็คือเอาออกไปหมดเลยถูกปะแค่นี้ จากนั้นเลยก็คิดเลขอย่างง่าย อย่างนี้ปะ100 ตัด0 2ตัวไง <laughs> จากนั้นนักเรียนก็ทำคณิตศาสตร์ปกติเนาะ 17,500 ลบวงเล็บนักเรียนก็ไปตั้งคูณเนาะเอา45คูณ175เลขปกติเลย ตั้งการคูณอย่างง่ายใช่ไหมตั้ง175คูณ45คูณเสร็จก็ลบ 2,000 ครูขอเขียนเท่ากับเนาะ คิดเลยเนาะ ไม่เสียเวลาครับนักเรียนก็จะได้ออกมา 17,500 ลบกับ45คูณกับ175ได้ 7,875 แล้วก็ลบ 2,000 โอเคนะอันนี้ครูไม่คิดให้ดูเนาะเรียนคิดเป็นอยู่แล้วลบไปลบมาครับ 17,500 ลบ 7,875 ถูกไหมครับแล้วก็ลบ 2,000 นั่นเองจะได้ออกมาสวยๆเท่ากับ 7,625 7,625 บาทครับเห็นปะคิดง่ายๆนักเรียนดูครับ แค่นักเรียนตั้งสมการหรือตั้งไม่เรียกว่าสมการเนาะไม่มีตัวแปรเลยใช่ปะนักเรียนแค่ตั้งประโยคสัญลักษณ์นะครับ ได้คำตอบแล้วเนาะ 17,500 ใช้ไป 45% ของเงินทั้งหมดใช่ปะก็คือ 45 คูณ 100 เปอร์เซ็นต์คือส่วน100ใช่ไหม45 ส่วน100คูณ 17,500 แล้วก็ใช้ไปอีก 2,000 ให้พ่อให้แม่ คูณไปคูณมาจับ 45 คูณ 175 ใช่ไหมครับได้ 7,875 17,500 ลบ 7875 ลบ 2,000 7625 ผ่าน <laughs> ครูพูดให้เร็วนักเรียนรู้ไหมครับถ้าสอบจริงคิดแป๊บเดียวนะเนี่ย ครูแค่อธิบายอ่ะต่อมาข้อนี้ หลายคนคิดว่าข้อนี้ยากจริงๆข้อนี้ทำแป๊บเดียวครับ หลายๆคนตกใจ ดูครูสอนนี่นะเนี่ย สนามบอลเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาบอกว่ามีด้านยาวยาวกว่า2เท่าของด้านกว้างอยู่8เมตรตรงนี้คือสมการถูกปะ มีด้านยาวยาวกว่า2เท่าของด้านกว้างอยู่8เมตรดูครูอธิบายแบบง่าย ด้านยาวคือยอยักษ์ มากกว่าก็คือลบออกใช่ปะมันมากกว่าไงลบออก2เท่าของด้านกว้างก็คือ2กอไก่อยู่8เมตรก็คือลบออกแล้วได้8เมตรนะ เห็นปะแค่นี้เรียนด้านยาว มากกว่าก็คือลบออกด้านยาวมากกว่า2เท่าของด้านกว้างอยู่8เมตรเท่ากับ8เมตรเสร็จแล้วขออนุญาตลบเมตรทิ้ง ตั้งสมการ นักเรียนบอกครูคะนี่มัน2ตัวแปรสมการตัวแปรเดียวนักเรียนรู้ไหมครับเพราะว่าโจทย์เขาให้ด้านยาวมาแล้วนี่ ไง ยาว80เมตรเนี่ย สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับถ้าข้อสอบกพจะออกยากต้องออกหลายๆตัวแปร3ตัวแปรขึ้นไปอ่ะ2ตัวแปรก็ยังง่าย3ตัวแปรถึงจะเริ่มยากถูกปะ นี่แค่ตัวแปรเดียวนักเรียนก็แก้สมการสิครับแก้เลยเนาะ ด้านยาวนักเรียนบอกครูทำไมมันง่ายอย่างนี้แน่นอนครับเรียนใช้หลักการคณิตศาสตร์พื้นฐานเลยแต่แค่นักเรียนไปรู้หลักการผิดๆทั้งที่เรื่องง่ายมันมีถูกไหมครับดังนั้นกด Subscribe กดติดตามครูไว้นักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนและได้รับคลิปการเฉลยแบบง่ายๆแล้วก็ถูกหลักวิชาการแล้วก็สอนด้วยหลักการพื้นฐานโอเคนะครับ ด้านยาวขออนุญาตลอกโจทย์มาใหม่เนาะ ยาวลบ2กว้าง เท่ากับ8ถูกปะ ยาวโจทย์ให้มาเท่าไหร่ยาวโจทย์ให้มาแล้ว80แทนค่า80ลบใช่ไหม80ลบ2กอไก่ป่ะ80ลบ2กอไก่ เท่ากับ8ย้ายข้างช้าๆนักเรียน8มันบวกอยู่ย้ายมาลบขออนุญาตลบ8แล้วก็เลข80เหมือนเดิมครูเขียนงี้เคลียร์นะนักเรียนชัดเนาะ ใครงงอธิบายง่ายหน้า8เนี่ยมันไม่มีอะไรมันคือเครื่องหมายบวกเราก็เลยย้ายมาลบตัวเลขลบกับตัวเลข80ลบ8ถูกปะแล้วสังเกตไหมหน้า2กอไก่อธิบายง่ายๆมันเป็นลบอยู่ก็ย้ายข้างธรรมดา ย้ายเป็น2กอไก่80ลบ8เท่ากับ2กอไก่แค่นี้เองครับนั่นเห็นภาพเนาะยอยักษ์ลบ2กอไก่เท่ากับ8แทนยอยักษ์ก็คือ80โจทย์ให้มาลบ2กอไก่เท่ากับ8ย้าย8มาลบย้าย2กอไก่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้80ลบ8เท่ากับ2กอไก่80ลบ8ได้72ย้ายข้างเลยนะ72หาร2ใช่ปะ เท่ากับกอไก่80ลบ8ได้72นักเรียนเห็น2คูณอยู่ย้ายไปหารก็ได้กอไก่ออกมาดังนั้นกอไก่คือด้านกว้างด้านกว้างได้ออกมา36ครูทำแป๊บเดียวนั่นแหละจริงๆ พอเรียนได้36นักเรียนก็ทำแป๊บเดียวทุกคนทำแป๊บเดียวหมดแหละถ้ารู้หลักการใช่ไหม แค่ครูอธิบายสอนมันเลยดูยาวไปนิดนึงอ่ะใช่ไหมเพราะครูต้องการคำอธิบายให้นักเรียนแต่จริงเวลาสอบจริงนักเรียนไม่ต้องพูดกับใครไงทำแป๊บๆก็เสร็จใช่ไหมครับ มาดูต่อ ไปทำอะไรครูวาดรูปสิครับวาดรูปง่ายๆเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านยาว กับด้านกว้างแค่นี้เนาะ ด้านกว้างก็จะอยู่กอไก่ด้านกว้าง ด้านยาวก็ยอยักษ์นะก็จะมี4ด้าน เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากผืนผ้า ใส่เลขขำๆเราได้มาแล้วนี่ ด้านกว้างได้ออกมา36ด้านกว้างได้ออกมา36ใช่ไหมด้านยาวได้ออกมา80ตั้งแต่แรกโจทย์ให้มาตั้งแต่แรก80ไฮไลท์นิดนึงสีแดง ชมพูก็ได้80เนี่ยรู้ตั้งแต่แรกเห็นไหม แล้วเราไปหาด้านกว้างคือ36โจทย์ถามเส้นรอบรูปใช่ไหมนั่นก็บวกกันรอบรูปก็คือทั้งหมดไง โจทย์ถามรอบรูปรอบรูปคือจับบวกกันรอบรูปเท่ากับ80บวก80บวก36บวก36คำตอบครับครูคิดออกมาให้เรียนแล้วจะได้เร็ว80บวก80บวก36 36 232 เมตรครับ ได้คำตอบ เสร็จแล้วเป็นไงครับครูคิดไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ยาวอะไรเลยใช่ไหมครับตั้งสมการปกตินักเรียนครับข้อสอบกพก็เป็นแบบนี้แหละ แต่นักเรียนแค่ไม่รู้หลักการที่มันถูกต้องถูกปะถ้านักเรียนรู้หลักการที่ถูกต้องก็แป๊บเดียวครับ เป็นไงครับไปย้อนดู ครูเฉลยคลิปอื่นๆด้วยเนาะนักเรียนจะได้หลักการที่ถูกต้องไปทำในวันสอบของนักเรียนครับข้อสอบมันทำย้อนหลังมันก็จะมีผลไปข้างหน้ามันมีโอกาสที่ข้อสอบมันจะซ้ำๆหลักการเดิมๆโอเคนะ ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ